เจ็ดสิบห้า วรรณะเก้ายืนยันเนื้อแท้พุทธแม้จะมีส่วนน้อย ก็น่าสงสารพระพุทธเจ้าจริงๆที่สุดยอดคุณวิเศษอันเป็นสุดยอดแห่งคุณธรรมคุณสมบัติ คือวรรณะเก้าของมนุษย์นี้ คนยุคนี้ไม่รู้สึกรู้สากับความเป็นสุดยอดนี้แล้ว แต่ตามความเป็นจริงเท่าที่เป็นกันได้กันขนาดนี้ในโลกยุคนี้ แม้จะเป็นแค่คนส่วนน้อยก็เป็นความจริงแน่นอน ย่อมไม่มีใครจะเก่งถึงขั้นสามารถทำให้คนทั้งหมดในโลกที่มีปุถุชนมากมาเป็นโลกุตระได้หมดโลกแน่ยิ่งกว่าแน่ แต่ก็มีคนยอมรับอยู่จริง ทว่ามันยังมีนัยสำคัญยังมีมิติแห่งคุณค่า ยังมีมิติแห่งประโยชน์ยังมีคุณภาพและยังมีปริมาณที่ยังไม่มากไม่ชัดยังไม่เด่นพอที่จะทำให้คนเข้าใจและเชื่อถือง่ายกว่านี้เท่านั้นเอง ทว่าผู้มีปัญญาโลกุตระจริงย่อมไม่มีข้อสงสัยใด สรุปแล้วมีคนจำนวนหนึ่งยอมรับแล้ว ซึ่งคนที่ทำได้ก็มีความเป็นปึกแผ่นแน่นแข็งตั้งมั่นเป็นแก่นแกนเป็นหลักแสดงความจริงยืนยันอยู่แน่แท้ จึงสามารถแก้ไขปัญหาด้านสังคมด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจสำเร็จเสร็จจบในตัวเองในสังคมตนเองได้แล้วแม้ในยุคทุนนิยมสามานหรือคอมมิวนิสต์กล้ามโต เพราะมีปัญญาที่เป็นโลกุตระจริงๆจึงแก้ปัญหาสังคมการเมืองเศรษฐกิจได้จริงแท้ ถ้าแก้ปัญหาสังคมการเมืองเศรษฐกิจด้วยแบบโลกีอยู่อย่างเดิมนั้น มันก็วนไปมาอยู่กับสมบัติผลัดกันชมอยู่อย่างนั้นเองไม่มีวันหยุดวนได้หรอกจะไม่มีช่วงระยะที่จะมั่นคงยั่งยืนยาวนานได้ตามประสงค์ แน่ยิ่งกว่าแน่ เจ็ดสิบหก คนที่มีเฉโกแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่สำเร็จแน่ เพราะผู้มีแต่เฉโกก็ย่อมไม่มีสำนึกสำเนียกดังว่านี้ ก็จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้แก่ตน แก่สังคม แก่ประเทศ แก่โลก ไม่สำเร็จยั่งยืนมั่นคงยาวนานเด็ดขาด ขอยืนยัน ทุกประเทศทั้งหลายในโลกไม่เคยแก้ปัญหาเศรษฐกิจสำเร็จอย่างเที่ยงแท้ยั่งยืนยาวนาน ไม่เปลี่ยนแปลงไปอีก ไม่มีอะไรหักล้างได้ ไม่กลับกำเริบ ตราบที่ไม่รู้จักว่าในโลกนี้มันก็มีแต่สมบัติผลัดกันชมอยู่ตลอดกาล มันก็แย่งกันไป แย่งกันมา หมุนเวียนกัน ผลัดกันรวย ผลัดกันจนไม่จบสิ้น แต่ผู้มีปัญญาเต็มใจเป็นคนจนสิ ที่แก้ปัญหาได้ คนต้องมีความพอเพียง sufficiency สันโดษ สังคมต้องมีความพอเพียง สันโดษ ประเทศต้องมีความพอเพียง ถ้าไม่รู้ความจริงนี้ก็เกิดชาติแล้วชาติเล่า แย่งสมบัติผลัดกันชม ไปไปมามา วนแล้ววนเล่า ก็จะเวียนวนไม่รู้จักจบตลอดกาลนิรันดร ตราบที่โง่หรืออวิชชา ความพอเพียงหรือสันโดษ สันตุฏฐี จึงเป็นกุญแจหลักสำคัญยิ่งของสังคมมนุษย์ที่จะแก้ปัญหาสังคมได้สำเร็จ หากแก้ปัญหาตามทฤษฎีของพระพุทธเจ้าสำเร็จแน่ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยแบบคนจน และเป็นคนขาดทุนของเราคือกำไรของเรา ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ยังมีปัญญากันจริงๆ จึงจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจสำเร็จจริงแน่นอน ถาวรยั่งยืน ดังที่ชาวอโศกได้แก้ปัญหาในสังคมชุมชนชาวอโศกได้สำเร็จแท้ เป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจ ชนิดที่เชิญให้มาดูกันได้ เป็นเอหิปัสสิโก ตามคำตรัสไว้ดีแล้วของพระศาสดาพุทธเจ้า สวากขาโต ที่พูดเช่นนี้อยู่นี้ไม่ใช่เป็นการโอ้อวด โชว์เบ่งอันใดเลย ต้องขออภัยกันจริงๆ ที่อาตมาเป็นคนพูดความจริง อาตมามันเป็นคนไม่มีมารยาทสังคมอย่างคนอื่นเขา อาตมามีใจมุ่งแต่การเสนอความจริงอันประเสริฐเป็นหลัก ต้องขออภัยอย่างยิ่งในข้อด้อยของอาตมาจุดนี้ที่ประพฤติไม่เป็นไปตามกระแสนิยมของสังคมโลกส่วนใหญ่
ทึ่งตะลึงซาบซึ้งจับใจ ดูชะไหนเขาก็คนเช่นเราทุกอย่าง กายและใจ ไม่เห็นต่าง แต่ใจ สิใหญ่ห่างกันหนักหนา ทึ่งตะลึงซาบซึ้งแปลกใจ ดูชะไหนใจเขาจึงต่างคนทั้งล่า ใจเขาซื่อ ใจเขากล้า ท่าทีที่ทำน้ำใจเลิศคน ท่ามกลางแวดวงหลงเกียรติกามลาภยศสับสน สังคมจมขี้จนปี
เจ็ดสิบเจ็ด ข้อด้อยของอาตมาที่ต้องขออภัยอย่างยิ่งจริงๆ อาตมามีข้อด้อยอยู่มากมายหลายข้อจริงๆ ลองตรวจตนเองแล้วประมวลมาดู มีมากพอสมควร เช่น หนึ่ง มีความจริงใจสูงกับการแสดงออกไม่ค่อยปิดบังอะไร ซื่อๆ ตรงๆ ไม่ลดเลี้ยว จนถูกหาว่าสุดโต่งเกินไป
ท่ามกลางแวดวงหลงเกียรติกามลาภยศสับสน สังคมจมขี้จนปีปน ทนแทบไม่ไหว ถึงตะลึงที่เขากล้าฝัน ยืนหยัดยันฝืนสังคมล่มจมนั้นได้
สอง แสดงออกเต็มที่ต้องการให้คนรู้คนเห็นชัดๆ ไม่ออมมือ ไม่เหยาะเหยาะแยะแยะ จึงแรง สาม ไม่สำรวมกริยาให้สวยเท่ๆ งามๆ สุภาพสุภาพ อะไรทำนองนั้น สี่ ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจริงจัง ไม่อนุโลมให้คนอ่อนแอและล้มเหลวมากยุคนี้ที่อยากให้อนุโลมเอาใจบ้าง ห้า เป็นคนไม่กลัวเสียหน้า ถ้าจะแสดงอะไรออกมาจะว่ามารยาทไม่ค่อยดีก็ได้ หรือมารยาทไม่มีเลยก็ใช่ หก เป็นคนไม่กลัวว่าจะไม่มีใครมาเป็นหมู่พวกบริวาร เจ็ด จึงไม่สร้างภาพ รังเกียจการสร้างภาพเอาด้วย เพราะเห็นการสร้างภาพเป็นการหลอกลวง แปด ไม่กลัวคนจะไม่ยกย่อง ไม่กลัวคนจะไม่นับถือ เก้า ยึดความจริง ซื่อตรงต่อความจริง ต่อสัจธรรมสูง จนถูกเข้าใจผิดว่า ยึดมั่นถือมั่น ดื้อดึงดัน สิบ เคร่งครัดกับคำตรัสที่ว่า นิคคันเห นิคหาระหัง ปักคันเห ปักขหาระหัง เกินไป โดยเฉพาะนิคคันเห นิคหาระหัง จนถูกเข้าใจผิดว่า คนอะไร เอาแต่ติ เอาแต่ด่า และอาตมาก็ต้องขออภัยอย่างยิ่ง ที่อาตมาจะต้องมีข้อด้อยเหล่านี้ ไม่แก้ไข และตั้งใจทำตามข้อด้อยนี้ต่อไปยังไม่เพลา จนกว่าจะถึงเวลาอันควรแก้ไขเปลี่ยนแปลง
จะมีใครไหม อยู่ไหนที่ใจว่าจริง อย่าเพียงอ้างอิงยึดจริงแค่เปลือกสังคม เอาตัวใจแท้ แช่ความหมักหมม เผยเล่ห์คารมสังคมร้ายต้องใจถึง จะมีใครไหมกล้าหาญที่ใจเข้าชน ซื่อสัตย์จนเห็นผลงานแล้วต้องซึ้งตรึงใจคนใจฟ้า ซึ้งใจสุดซึ้งเหมือนหนึ่งสวรรค์คบกันนั้นมีแต่จริง หากดวงใจ ของใครที่เฝ้าใฝ่หา ตราบเจอใจฟ้าโน้มมาให้คนพึ่งพิง แล้วช่วยทุกคลายพาพ้นงมงายเลิกลวงช่วงชิงขาดเกลาตีติงรู้สิ่งร้ายสามรู้งามถูกทางเมื่อใดใจถึงจึงแท้ไม่แค่ขวากน้ำไม่เข็ดไม่คามแม้ใครย้ำเหยียดเย้ยพลางเป็นคนใจฟ้า ไม่ราเลิกรางเสริมสร้างทางนี้ต้องมีเมตตาฝ่าฟัน หากดวงใจของใครที่เฝ้าใฝ่หา ตราบเจอใจฟ้าโน้มมาให้คนพึ่งพิง แล้วช่วยทุกคลายพาพ้นงมงายเลิกลวงช่วงชิง ขาดเกลาตีติง รู้สิ่งไร้
เจ็ดสิบแปด ทำไมอาตมาจึงไม่แก้ไขข้อด้อยตนเอง ข้อด้อยทั้งสิบข้อนี้อาตมาต้องทำด้วยความจำเป็นจริงๆ พูดไปก็ยากสำหรับผู้ที่ยังไม่สามารถจะเข้าใจได้ในความจำเป็นนี้ เพราะมันเกี่ยวกับความยึดถือความเชื่อถือของคนในยุคกับยุคกาลในการยุคนี้ มันเป็นเรื่องของภูมิธรรมของคนแต่ละยุคที่อาตมาได้ประมาณมัตตัญญูแล้ว เกี่ยวกับความเหมาะสมในการยุคนี้ ตั้งแต่เกี่ยวกับนักปราชญ์ผู้รู้ของคนยุคนี้ เกี่ยวกับวัตถุสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบที่มีในยุคนี้ เกี่ยวกับนิสัยใจคอของคนสังคมยุคนี้ เกี่ยวกับค่านิยมของสังคมคนยุคนี้ เกี่ยวกับความหลงผิดที่ต้องมีสิ่งยืนยัน ไปยานใหญ่ เกี่ยวกับอะไรต่ออะไรอีกมาก แม้แต่ข้อจำกัดของรูปสมบัติ นามสมบัติ จิตสมบัติ กายสมบัติ วัตถุสมบัติ คุณสมบัติ โทษสมบัติ ตามที่ยุคนี้มีอยู่ มีได้เท่านี้จึงจำนวนจริงๆที่ต้องทำแบบนี้ ต้องทำอย่างนี้ ตามที่อาตมาเห็นว่าควรก็ตามภูมิของตนเอง เพราะถ้าน้อยหรือมากกว่านี้ ก็จะไม่มีผลดีเท่านี้